ลพบุรีจัดงานวันตำรวจเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ที่สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2567 เวลา 7:30 น.ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกอภิชาติทองแพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง พันตำรวจโทมนตรีเล่อิม รองผู้กำกับป้องกันและปราบปราม พันตำรวจโทอนันต์ปานทอง รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทเสริญราษฎร์แก้วปนทองสารวัดอำนวยการ และข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงทุกนาย พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง เนื่องด้วยในวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงจึงได้จัดพิธี โดยเริ่มพิธีช่วงเช้าจากการร่วมกันเคารพธงชาติ การรับฟังสารจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนและกล่าวอุดมคติตำรวจ นอกจากนี้ยังได้มีพิธีมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ และเสื้อคลุมให้กับข้าราชการตำรวจที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในปีที่ผ่านมา รวมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของข้าราชการตำรวจที่เรียนดีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเยาวชน จากนั้นได้ประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตำรวจทุกคน รวมทั้งมีกิจกรรมสันทนาการเพื่อให้ข้าราชการตำรวจมีความรักและความสามัคคีในหน่วยงาน สำหรับวันตำรวจไทย เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2458 โดยเป็นวันประกาศรวม กรมพลตระเวน กับกรมตำรวจภูธร เป็นกรมเดียวกันเรียกว่า กรมตำรวจ ซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีการโอนกรมตำรวจสังกัดกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันที่ 17 ตุลาคม 2541 อยู่ในบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ข้าราชการตำรวจทุกนายได้ทุ่มเทกำลังสติปัญญาความสามารถในปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนเต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ สามารถนำความสงบสุขมาสู่สังคมรับใช้ประชาชน บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและให้ข้าราชการตำรวจร่วมกันกระทำความดีให้เป็นที่ยกย่องสืบไป สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีรายงาน